สวัสดีครับเซลมันพาชมสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ คิวของวันนี้ครับโอกาสของวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทางบ้านมาชมรถสร้างรายได้อีกหนึ่งคันครับตัว Space Cab 3.0 SDA เป็นตัวใหม่นะครับโฉม 2023 ใส่คอกพร้อมใช้งานครับ เซลมันก็จะพามาชมครับว่าคันนี้แต่งเติมอะไรเข้ามาบ้างครับและก็สเปคเดิมๆเป็นยังไงบ้างครับดูไปพร้อมๆกันเลยเนาะสำหรับด้านหน้าครับ ตัว Space Cab S 3.0 ครับไฟหน้าเป็นแบบไฮโดรเจนครับ ตามลงมาไฟเลี้ยวมีให้นะครับไฟตัดหมอกตัวนี้ไม่มีนะครับเราทำเพิ่มเติมเสริมให้กับลูกค้าของเราก็คือน้องจินน้องของเซลมันเองครับ มาดูครับคันนี้งบออกรถเพียง 59,000 ครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างของตัวรถกันครับ สำหรับด้านข้างของตัวรถครับสเปคตัวนี้ เป็นล้อกระทะนะครับขอบ 15 รถคันนี้สำหรับบรรทุกอยู่แล้วบรรทุกตัวนี้บรรทุก3ตันครับ เราจะบรรทุก3ตันใส่แหนบเรียบร้อยครับผม กระจกด้านข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถครับเป็นสีใหม่ครับสีเทาแลมโบ นะครับฟิล์มของเราเป็นเซรามิกอย่างดีเลยขนาด60รอบคันนะครับ ทัศนวิสัยการมองเห็นเยี่ยมทีเดียวครับ มือเปิดจะเป็นสีดำนะตัวนี้ โครงเหล็กครับโครงเหล็กของเราสูง เมตร 20นะครับเมตร 20จากกระบะขึ้นไปนะครับผม โครงเหล็กชั้นดีครับเมตร 20ครับ ส่วนล้อกระทะผ่าด้านหลังนะครับเราก็เพิ่มเติมสำหรับการบรรทุกโดยเฉพาะครับผม แหนบครับแหนบเดี๋ยวมาดูเราครับเสริมแหนบเข้ามา3เส้นครับข้างละ3เส้นครับ เนี่ยครับ เบ็ดเสร็จที่เดียวครับพร้อมใช้งานครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับจะไปบรรทุกหนัก ก็สามารถติดต่อเซลมันเข้ามาได้เลยนะต้องการ คอกแบบไหนนะครับโครงเหล็กแบบไหนหรือตู้ทึบเซลมันก็สามารถจัดให้ได้ครับ คันนี้ครับน้องจินเดินทางมาจากร้อยเอ็ดเลยนะครับเพื่อมารับ กับรถสร้างรายได้กลับบ้านของเราแล้วก็ เพื่อไปทำรายได้ให้เฮงๆรวยๆครับนี่ก็คือมุมมองด้านรอบตัวรถเลยครับ เซลมันพาลูกค้าเดินชมรอบตัวรถเลยทีเดียวครับ นี่ก็มุมด้านข้างครับงบเพียง 59,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมภายในตัวรถกันหน่อยครับ สำหรับภายในตัวรถนะครับสำหรับคันนี้ ภายในตัวรถของเราจะเป็นสีดำนะ ตัว SDA ของเราครับมีหน้าจอแล้วนะครับขนาด 7 นิ้ว ต่ำลงมาก็จะเป็นปรับทิศทางครับปรับลมครับความเย็นครับสีฟ้าๆครับ ขนาดเกียร์ก็เหมาะกับการใช้งานอย่างยิ่งเลยมี 6 เกียร์นะครับ พวงมาลัยเราจะเป็น 3 แฉกครับ ฟังก์ชันฝั่งซ้ายควบคุมหน้าจอของเรานะครับ สำหรับกุญแจนะครับ Space Cab 3000 กุญแจของเราเป็นกุญแจรีโมทนะครับมอบให้ลูกค้า 2 ดอกครับ นี่ครับ เดี๋ยวชมมุมมองด้านแคปครับ แคปก็จะกว้างๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับเบาะแคปเดี๋ยวแกะพลาสติกออกก็สามารถใช้งานได้เลยครับ นี่ก็พร้อมส่งมอบอีกคันหนึ่งครับรถสร้างรายได้สร้างอาชีพของลูกค้านะครับ ขับคันนี้แล้วก็ขอให้ยิ่งใช้ยิ่งรวยครับเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางครับ สำหรับคลิปนี้ครับ EP นี้ครับเซลมันก็พามาชมรถสวยๆสร้างรายได้อีกหนึ่งคันครับซึ่งกำลังเป็นที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งครับ ยังไงก็ขอขอบคุณและสวัสดีลูกค้าที่กำลังรับชมรับฟังด้วยนะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยได้เลยนะครับ EP นี้เซลมันขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ